มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งแนะนำฮะเป็นแพ
ค่ะ
เป็นคาเฟ่นะครับอยู่กลางทะเลครับและที่สำคัญอาหารก็อร่อยฮะกาแฟเครื่องดื่มเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันด้วยไปกันเลยครับที่พัทยาครับ
เอ๊ะ ค่ะ โอ้โฮ
นี่เป็นไง
โอ
ดูแล้วมัน้
กลางน้ำจริงๆอะ
อยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจกันทีเดียวนะครับนี่นะฮะคือบรรยากาศครับแทปเปีย Floating Cafe ครับอยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮจังหวัดชลบุรีครับร้านคาเฟ่แห่งนี้ครับอยู่บนแพขนาด2ชั้นครับลอยลำอยู่หน้าอ่าวเมืองพัทยาครับลูกค้านะฮะตอนแรกเอ่ยว่าต้องว่ายน้ำไปหรือเปล่าไม่ต้องฮะนั่งเรือออกไปฮะใช้เวลาประมาณสัก
เออยังไงอะ อ๋อ
10-15 นาทีฮะหรือว่าถ้าน้องเอ๋ยอยากว่ายน้ำเจ้าของแพก็ไม่ว่านะครับก็แล้วแต่ความพอใจของลูกค้านะครับแต่นั่งเรือดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ
โอ้โฮ <chuckles> ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ <chuckles> เออโอ้
ก่อนจะขึ้นสู่แพคาเฟ่ที่มีพนักงานนะฮะคอยต้อนรับแล้วก็อำนวยความสะดวกนี่กดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดนะครับบนคาเฟ่ลอยน้ำครับมีบริการอาหารครับด้วยวัตถุดิบ้จากท้องทะเลครับ
ค่ะ อา โอ ค่ะ
พร้อมเครื่องดื่มต่างๆไว้คอยบริการครับกินไปชมวิวไปนะฮะ
ชิ ลๆเออ
360 องศาชนแก้วนิดหนึ่งนะฮะโอ้บรรยากาศ
อุ๊ยสวยนะเนี่ยบรรยากาศดีเลยอะ
มันดีทีเดียวนะครับส่วนใครฮะชอบตกปลาครับทางร้านก็มีเบ็ดให้พร้อมเหมือนกันนะฮะ
อันนี้กิจกรรมคุณผู้ชายหน่อยเนาะ
ตกปลาไปด้วยนะฮะ ค่ำๆหน่อยก็มีกิจกรรมตกหมึกด้วยที่ทุกคนนะฮะมาส่วนใหญ่จะไม่พลาดนะครับนี่ตกหมึกน้องคนนี้ตกหมึกด้วยเหรอเนี่ยได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยได้สิเนี่ยก็มีแสงไฟเนี่ยส่องไปล่อหมึกไง
อืม นี่ไง เออ ล่อหมึกนี่ไงๆ
พอหมึกเห็นแสงไฟสีเขียวปุ๊บขึ้นมาทันทีนะครับเราไปสอบถามครับทางผู้บริหารครับแทปเปีย Floating Cafe ครับคุณเนติศักดิ์วาจาสิทธิ์ครับบอกแบบนี้ครับคาเฟ่ลอยน้ำกลางทะเลพัทยาครับบอกว่าก่อนหน้านี้หลังจากเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ครับ
ค่ะ
ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหายไปครับแล้วก็คนไทยด้วยก็เลยหาแนวคิดนะฮะแนวทางใหม่เพื่อดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับส่วนใหญ่จะชื่นชอบการใช้บริการในธุรกิจร้านคาเฟ่สวยๆนั่งสบาย
อืม ถ่ายรูปสวยอย่างงี้
พร้อมมีสถานที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะหลายมุมนะฮะที่ผ่านมามองแบบนี้ว่าเอ๊ะยังไม่มีร้านคาเฟ่กลางทะเลเกิดขึ้นนะครับจึงคิดหาทำธุรกิจคาเฟ่ที่มีสไตล์แบบนี้มีจุดขายชัดเจนฮะลงทุนไปน้องเอ๋ยฮะ 15 ล้านบาท
ค่ะ โอ้โฮแต่สวยจริงๆ
โอ้แต่ก็คุ้มนะ กับการตอบรับนักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับแล้วจากการเปิดบริการให้2
เออ
เดือนที่ผ่านมาครับก็มีลูกค้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องทั้งชาวไทยดีก็ดีนะต่างประเทศก็ดีนะครับ
อา ค่ะ
รวมไปถึงคนทั่วประเทศนะครับเอาแบบนี้ฮะใครยังไม่มีโปรแกรมการท่องเที่ยวนะดูข่าวติดปากเสร็จปุ๊บตอนบ่ายอยากไปจิบกาแฟ
อา อา
อยากไปกินอาหารทะเลสดๆไปได้ครับแทปเปีย
ค่ะ
Floating Cafe ฮะณอ่าวเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีฮะเปิด 4 โมงเย็นนะฮะจนถึงเที่ยงคืนนะครับ
อืม
โทรศัพท์ไปก่อนครับ
ค่ะ
092นะฮะ909 8874นะฮะ
นี่คือถ้าไปตั้งแต่ 4 โมงก็คือได้บรรยากาศก่อนพระอาทิตย์ตกยันตอนกลางคืนเลยนะเออตกทั้งปลาตกทั้งหมึกเอามากิน
โอ้โห นั่นเลยฮะ แต่ปิดเที่ยงคืนนะฮะ
เออ
ถ้าคุณจะกลับตีหนึ่งเนี่ยไม่มีเรือนะฮะต้องว่ายน้ำกลับเองนะ
ต้องว่ายกลับเอง <chuckles> อะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ